ค่ะร้านนี้อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ป้าอ้อยป้าวิผ้าไหมสามตะกอฝากขายจ้า
ค่ะ มาดูร้านนี้นะคะ ร้านป้าวิป้าอ้อยจะเป็นสีธรรมชาติไหมเอ่ย
อันนี้สีไม่ใช่
อ๋อเลียนแบบ เป็นสามตะกอเลียนแบบเชิงบนเชิงล่างเป็นบายสีลายอะไรคะ เลียนแบบสีธรรมชาติแต่ว่าสวยมากเลย นะคะ สนใจทักมาได้
ลายรอเรือบอกคุณแพท
ลายรอเรือยี่ไม่ใช่ดอก ไม่ใช่
เออใช่ใช่
ไม่ใช่นาคน้อยค่ะ ลายประยุกต์ค่ะ สวยดีค่ะ โอเค เผื่อใครสนใจผ้าไหมสีพาสเทลหวานหวานสำหรับ ผืนนี้เชิงบนเชิงล่างมีดอกมะเขือนะคะ สวยดีสนใจทักมาได้ นี่นะคะ แป๊บนึงอย่าเพิ่งลงค่ะ นี่นะคะ เชิงบนเชิงล่างต้นสนค่ะ สวยดีเผื่อใครชอบสีแบบนี้ค่ะ ต่อไปเผื่อใครสนใจสีหวานๆแบบนี้ นะคะ ทักทายมาได้ สีหวาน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 โอเค ต่อไปสีพาสเทลหวานหวานแบบนี้นะคะ เผื่อใครสนใจโทนแบบนี้ สวยมากนะคะ ท้องผ้าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะสำหรับผืนนี้โอเค ค่ะผืนนี้ก็สวย ใครสนใจเพราะว่าเวลาไกด์แพทมาแม่ค้าก็เลยบอกว่าฝากขายได้ไกด์แพทสแกนให้แล้วก็ช่วยเหลือได้นะคะ สนใจเบอร์ไหนก็ทักทายแคปหน้าจอถามถ่ายได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูไกลๆแป๊บนึงอย่าเพิ่งวางนะคะ นี่สวย ต่อไปขอเจ้าฟ้านะคะเผื่อสนใจ ทักทายมาได้ค่ะ โอเค ใจร้อนแท้แม่คะยังไม่ได้ซูมดูเลยว่า
วัยรุ่น
มันสีออกอะไรนะ
อ่าชมพู
ออกชมพ
กลีบูบัวไหมคุณแพท
ชมพูกีบบัวอ่ะชมพูกีบบัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไกลๆเป็นแบบนี้ค่ะโอเคเรียบร้อยทีนี้เรามาดูสีนี้นะคะขอเจ้าฟ้า ออกอะไรก็ไม่รู้ดอกมังคุดดีกว่า มังคุดบ้านแพทละกัน ม่วงมะเหมี่ยวอะ ตั้งชื่อเองม่วงมะเหมี่ยวสีจริงจะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสีจริงจะอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวหาก่อนนะคะหามุมก่อน สีจริงอย่างนี้ค่ะสีจริงประมาณนี้ค่ะ โอเค วางเลยค่ะค่ะผืนนี้เป็นสีฟ้าสำหรับวันแม่ค่ะท่านใดต้องการขอเจ้าฟ้าใส่ใน วันสำคัญนะคะวันแม่ผืนนี้ได้เลยจ้า สวยนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไกด์แพทจะให้ดูสีจริงแบบนี้ค่ะ นี่สีจริงประมาณนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ ผืนนี้จะเป็นฟ้าออกอันนี้น้ำเงินดีกว่าเพราะว่า ฟ้าอมน้ำเงินเพราะว่าฟ้าเก่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ฟ้าเก่าแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่เป็นฟ้าอมน้ำเงินนะคะ เป็นลายขอเจ้าฟ้าที่กำลังตามหากันอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันค่ะ ว่าทอ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โทนเดียวกันนะคะ ตัวนี้ทอเครือสมอไหม ทอเครือสมอนะคะ สวยมาก ไกด์แพทช่วยขายให้คุณยายหน่อยได้เลยค่ะ ถ่ายทำถ้าคนสนใจก็ทักมานะคะ แบบนี้ ทอเครือสมอค่ะ แบบนี้ค่ะ ทอเครือสมอนะ สวย แบบนี้ค่ะ ตัวนี้ เป็นประตูวัง สวยมาก มันวาวนี่คือเสน่ห์ของผ้าไหมนะคะ สวยสุดๆเลย ขนาด1 คูณ 2 เมตร โอเค สวยค่ะ ค่ะ เรามาดูผืนนี้นะคะ เป็นผ้าไหม ประตูวังน้ำเงิน น้ำเงินออกกลมนะคะ สวยดี สนใจทักทายถามไถ่ มาได้นะคะ ร้านป้าอ้อยป้าวิค่ะ โอเค ค่ะ สนใจก็